สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ในโลกยุคดิจิทัลที่สามารถเสพข้อมูลได้ภายในไม่กี่วินาที ก็ทำให้เรานั้นติดโซเชียลกันมากขึ้นนะคะ แต่หารู้ไหมคะว่าถ้าติดมากๆ จะเป็นสมาธิสั้นได้ วันนี้ Veerin Inspires มีวิธีห่างไกลจากโซเชียล รอดจากสมาธิสั้นมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว มหาวิทยาลัยเยลพบว่าคนที่อ่านหนังสือเป็นประจำ จะได้รับทักษะในการคิดวิเคราะห์ มีสมองที่เฉียบคม และมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าคนที่เสพข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย เพราะการเล่นโซเชียลไปเรื่อยๆ จะทำให้เราได้รับความรู้แบบไหลผ่านตา และมีความเสี่ยงที่จะมีอาการสมาธิสั้น เอ๊ะ ไม่ดีแบบนี้แล้วก็ไม่อยากสมาธิสั้นด้วย ทำยังไงดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องปรับและเปลี่ยนตัวเองแบบนี้เลยค่ะ ก่อนนอนให้เปลี่ยนจากการเล่นโซเชียล เป็นอ่านหนังสือเล่มโปรด ใช้เทคนิค Habit Stacking จับคู่การอ่านหนังสือกับกิจวัตรอื่นๆ เช่น อ่านขณะจิบกาแฟในตอนเช้า พกหนังสือติดตัวเหมือนพกแบตเตอรี่สำรอง เป็นการเติมความรู้เติมพลังสมองช่วยการจำให้ดีขึ้น ลองเลือกแนวหนังสือที่เราชอบ ลุกขึ้นมาอ่านสักเล่มหนึ่ง เพื่อช่วยให้ห่างไกลจากโซเชียล และลดความเสี่ยงอาการสมาธิสั้นไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว